I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อในห้องเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องที่ 4 กันค่ะ ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบกันหรือไม่คะว่า ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย มีที่อยู่อาศัยนะคะที่แตกต่างกันออกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นคนอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย เก่งมากเลย คนอาศัยอยู่ที่บ้าน ต่อไป นกล่ะคะเด็กๆ นกอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย เก่งมากเลย นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ทำบ้านทำรังอยู่บนต้นไม้ ต่อไป กระรอกล่ะคะเด็กๆ กระรอกอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ไหนใครรู้บ้าง เก่งมาก กระรอกนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในโพรงกระรอก บางทีกระรอกก็จะทำโพรงกระรอกเนี่ยอยู่ในต้นไม้ แล้วปลาล่ะคะเด็กๆ ปลาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย บ้านของปลาอยู่ที่ไหนนะ เก่งมากเลย บ้านของปลานะคะก็จะอยู่ในน้ำ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดเรื่องที่ 4 กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดมาเรื่องที่ 4 ค่ะ ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นจากภาพสัตว์ ไปหาที่อยู่อาศัยให้ถูกต้อง เรามาดูสัตว์ที่อยู่ในวงกลมกันนะคะเด็กๆ วงกลมที่ 1 เป็นสัตว์อะไรนะ เก่งมาก วงกลมที่1นะคะเป็นกระรอก เด็กๆว่ากระรอกเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ เก่งมากเลย กระรอกอาศัยอยู่ที่โพรงต้นไม้ ไหนใครเห็นโพรงที่อยู่ต้นไม้แล้วบ้าง ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆลากเส้นไปหาโพรงเลยค่ะ เก่งมากเลย กระรอกมีบ้านอยู่แล้ว ต่อไป ผีเสื้อ เอ๊ะเด็กๆว่าผีเสื้อเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะ เก่งมากค่ะ ผีเสื้อก็ต้องอาศัยอยู่ที่ดอกไม้ ให้เด็กๆนะคะ พาผีเสื้อไปหาดอกไม้เลยค่ะ เก่งมาก ต่อไปภาพที่3นก เอ๊ะบ้านของนกอยู่ตรงไหนนะ ไหนใครรู้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บ้านของนกนะคะ อยู่บนรังบนต้นไม้ ไหนใครเห็นรังนกแล้วบ้าง ให้เด็กๆพานกไปหารังหน่อยเลยค่ะ ต่อไป ปลา เด็กๆว่าปลาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคะ เก่งมาก ปลานะคะอาศัยอยู่ในน้ำ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นพาปลาเนี่ยลงไปในน้ำหน่อยค่ะ เก่งมาก ภาพสุดท้าย สุนัข เอ๊ะบ้านสุนัขอยู่ที่ไหนนะ เก่งมาก บ้านสุนัขนะคะเป็นบ้านหลังเล็กๆ ให้เด็กๆนะคะ พาสุนัขเข้าบ้านเลยค่ะ เก่งมาก เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จกันทุกคนแล้ว วันนี้ก็หมดเวลาของครูอ้อแล้วนะคะ ครูอ้อก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.